ชีวิตของเด็กชายคนหนึ่งที่ต้องมาเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับ เขาจะทำอย่างไรต่อไป เด็กชายคนหนึ่งมีนามว่าสิงหา ครอบครัวของเขามีเชื้อสายเกี่ยวกับมโนรา เมื่อถึงเวลาที่สิงหาต้องสืบทอดวิชาตามธรรมเนียมที่พ่อของเขาต้องการผู้สืบทอดมโนรารุ่นต่อไปที่มาจากสายเลือดเดียวกัน สิงหาดันไม่อยากสืบทอดต่อเจตนารมณ์นี้ของพ่อเขา เขาปฏิเสธการเป็นมโนราอย่างหนักแน่น แต่แล้วไม่นานหลังจากนั้นสิงหาก็ได้พบกับเหตุการณ์มากมาย ทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไป มีอยู่วันหนึ่ง สิงหาได้ขับรถเล่นตามประสาวัยรุ่น ระหว่างขับรถก็เกิดเหตุที่ไม่คาดฝัน จู่ๆสิงหาก็ประสบอุบัติเหตุทางถนน จึงทำให้สิงหาได้รับบาดเจ็บสาหัส นอนเป็นผักปลาอยู่หลายวัน ในขณะที่สิงหารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล มีอยู่วันหนึ่งเขาได้ฝันเห็นมโนราท่านหนึ่ง ท่านได้บอกกับสิงหาว่า ถ้าสิงหาไม่ยอมสืบทอดมโนรา ครอบครัวของสิงหาจะมีอันเป็นไป สิงหาสะดุ้งตื่นทันที ผ่านไปหลายวัน สิงหาได้ออกจากโรงพยาบาล โดยความเชื่อของพ่อสิงหาที่ว่าแพทย์แผนปัจจุบันอย่างเดียวอาจจะรักษาได้ไม่ครบครัน จึงทำการส่งสิงหาไปรักษาต่อกับหมอวิทย์คนจับเส้น หรือหมอพื้นบ้านท่านหนึ่ง ในพื้นที่อำเภอนาหม่อม ที่มีความสามารถในการจับชีพจรเพื่อวินิจฉัย และทำการรักษาด้วยการร่ายคาถาหรือใช้ยาสมุนไพร การรักษาครั้งนี้เป็นความสบายใจของพ่อแหลมเป็นอย่างมาก และสิงหาก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติตามเดิม หลังจากนั้นไม่นาน พ่อของสิงหามีอาการเจ็บป่วย บ่อยครั้งที่ต้องเข้าโรงพยาบาล มีนาน้องสาวของสิงหาเองก็มีอาการคล้ายคลึงกับพ่อ และอีกเหตุการณ์หลายๆอย่างทำให้สิงหารู้สึกมืดมนไร้ทางออก เขาจึงเลือกพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำพื้นที่อำเภอนาหม่อม องค์หลวงพ่อลิ้นดำ หลวงพ่อลิ้นดำ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอำเภอนาหม่อมได้ยึดถือและศรัทธา ลูกศิษย์มากมายต่างมาขอพรกราบไหว้ท่าน ณ วิหารหลวงพ่อลิ้นดำ ใครขอลาภได้ลาภ ใครขอยศได้ยศ เมื่อสมหวังแล้วก็มาแก้บน สิงหาได้ขอพรจากท่านว่า ขอให้ครอบครัวของเขาหายป่วย และกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ จากนั้นเขาจึงขับรถกลับบ้าน ตกค่ำมาขณะที่สิงหากำลังนอนหลับ เขาก็ได้ฝันถึงครูมโนราอีกครั้งหนึ่ง
ถ้ามึงอยากให้ครอบครัวมึงสงบ มึงต้องรับมโนราห์ต่อจากพ่อมึง
แล้วเขาก็สะดุ้งตื่น เขาตื่นมาครุ่นคิดอยู่ในใจสักพักหนึ่ง แล้วจึงตัดสินใจสานต่อวิชาโนราต่อจากพ่อของเขา พ่อของสิงหาจึงได้ติดต่อกับโนรากาย เพื่อทำพิธีรับครูมโนรา และสิงหาก็ไม่ลืมที่จะกลับไปแก้บนกับหลวงพ่อลิ้นดำ ทำให้ชีวิตครอบครัวของสิงหากลับไปเป็นปกติ ไม่มีใครเจ็บป่วย และใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่น